ครับต่อไปคุณธีรชัย พันธุมาศครับ
ท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติกับผมธีรัจชัย พันธุมาศ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ขออนุญาตท่านประธานในการอภิปรายสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพศ ผมขอสนับสนุนร่างของคณะกรรมาธิการกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม ทำไมถึงต้อง สนับสนุนร่างนี้เนื่องจากร่างนี้เป็นร่างที่พัฒนามาจากร่างที่เสนอโดยภาคประชาชนผ่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและมีการปรับปรุง ให้ละเอียดรอบคอบมากยิ่งขึ้น เหตุใดถึงไม่สนับสนุนร่างของ รัฐบาล ที่เพิ่งมาประกอบภายหลังเพราะความเร่งรีบอยากจะประกบร่างนี้ นั่นก็เพราะว่าร่างสองร่างมีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญที่จะคุ้มครองสิทธิเสรีภาพประชาชนอย่างแท้จริง ท่านประธานที่รับที่เคารพครับ กระบวนการยุติธรรมคือกระบวนการที่ทำให้ มาสู่การยุติเพื่อความเป็นธรรม เพื่อให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข แต่ในความเป็นจริง หลายกรณีเป็นเรื่องของ ความตรงกันข้ามเมื่อกระบวนการยุติธรรมกลับไปสู่ ผู้สร้างความอยุติธรรมทั้งนำความเดือดร้อนมาสู่ประชาชนและสังคม นั่นคือในเรื่องของความ กระบวนการยุติธรรมโดยปกติ มีเจ้าหน้าที่ของรัฐจำนวนไม่น้อยที่มีอำนาจไปใช้อำนาจในการทรมานอาจจะเป็น เรื่องของการ เพื่อทำให้คดีเสร็จเพื่อผลประโยชน์บางอย่างเบี่ยงประเด็นให้แพะรับบาปแทนบุคคลที่กระทำผิดจริง นั่นคือในเรื่องของระบบการยุติธรรมเรามีหลายคดีซึ่งหลายท่านได้อภิปรายไปแล้วว่ามีท่านใดบ้าง นอกจากนั้นในเรื่องของนอกของกระบวนการยุติธรรมก็คือการใช้อำนาจรัฐเช่นในยุคของที่มีอำนาจรัฐประหาร จะมีการใช้อำนาจผู้ที่ต่อต้านมีความคิดเห็นต่างในการที่จะต่อต้านการรัฐประหารจะถูกอุ้มหายในรัฐประหารปีห้าเจ็ดมีไม่น้อยกว่าเก้าคนที่ท่านสสรังสิมันต์โรมได้กรุณาอธิบายไปแล้ว เรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นมาช้านานตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันไม่ว่าทั้งในกระบวนการยุติธรรมในตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาหรือกรณีนอกกระบวนยุติธรรมคือเป็นใช้อำนาจมืดอำนาจเถื่อน เหล่านี้ มันเป็นที่ เดือดร้อนสร้างความอยุติธรรมในประเทศนี้สร้างความเสียหายมาอย่างยาวนาน ผมดีใจครับที่คณะกรรมาธิการ กฎหมายและกระบวนยุติธรรมได้ทำเรื่องนี้ตั้งแต่ยุคที่นายปิยบุตรแสงกนกกุลได้ริเริ่มทำไว้และมายื่นหลังจากที่ท่านได้พ้นจากตำแหน่ง ไปแล้ว นะครับแต่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำให้เสร็จ ร่างนี้ที่แตกต่างจากร่างของรัฐบาลที่เสนอมาสิ่งแรกที่ผมเห็นก็คือเรื่องคำนิยามของคำว่าผู้เสียหาย ของรัฐบาลเพียงแต่อธิบายคำนิยามอธิบายเพียงแค่เป็นผู้ได้รับความเสียหายจากการทรมาน <coughs> การอุ้มหาย เท่านั้นแต่ของร่างของคณะกรรมาธิการนั้นเป็นร่างที่อธิบายรวมถึงบุพการี สามีภรรยาเกี่ยวข้องตรงนี้ด้วยและไม่ไม่ปิดกั้นเพียงแค่ในระบบของ กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาแต่หมายถึงว่าทั้งในกระบวนการยุติธรรมและนอกกระบวนการยุติธรรม ถ้าผู้เสียหายถูกตีความได้กว้างขวางแบบนี้หมายความว่ากระบวนการที่จะไปร้องขอต่อศาลเพื่อให้ยุติ ในกรณีที่ทราบผู้เสียหายทราบ ว่ามีการทรมานยกตัวอย่างเช่นกรณีนครสวรรค์ ที่มีการใช้ถุงดำควบคุมหัวและจนถึงแก่ความตายระหว่างนั้นถ้ามีใครรู้สามารถไปร้องต่อศาลให้ ยุติการกระทำนั้นได้เร็วๆและมีโทษมากกว่า ถ้าถึงตายถึงจำคุกตลอดชีวิต นี่คือสิ่งที่การทรมานและการอุ้มหายของร่างฉบับนี้มีโทษที่รุนแรงและเป็นระดับขั้นที่ชัดเจนกว่า ผมเรียนอย่างนี้นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะขอกราบเรียนต่อท่านประธานก็คืออีกเรื่องหนึ่ง ในเรื่องร่างของ ทุกฉบับมักจะให้ให้ศาลในการพิจารณาเพื่อเพื่อพิจารณาเหล่านี้และเป็นโทษเฉพาะนะครับไม่ใช่โทษทั่วไปมันจะทำให้ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะร้องขอต่อศาลระงับแล้วก็เยียวยามีอะไรมากมายในส่วนนี้ แต่ยังมีอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะให้เพิ่มเติมฝากไปยังคณะกรรมาธิการที่จะพิจารณาตรงนี้ก็คือ ในระหว่างที่ศาลไม่เปิดดำเนินการ ถ้าเราพบเป็นเหตุฉุกเฉิน เราจะทำอย่างไรจะใช้องค์กรอะไรคณะ อนุกรรมาธิการอนุกรรมการตรงนี้ที่ตั้งขึ้นจะสามารถเข้าไประงับได้ทันทีหรือไม่และเก็บหลักฐานมาร้องต่อศาลภายหลังได้หรือไม่ในร่างนี้ทั้งสี่ร่างไม่มีครับ ผมเลยฝากว่า ลองหากระบวนการเพราะว่า บ้านเรานะครับมีวันหยุดอยู่อย่างน้อยเสาร์อาทิตย์หยุดราชการการจะร้องต่อศาลทันทีนั่นก็จะเป็นปัญหาปัญหาหนึ่งที่จะทำให้ล่าช้าหรืออาจจะมีคนตายเพิ่มเพราะกรณีการทรมาน แต่การอุ้มหายมันเป็นเรื่องของ หลังกระบวนการทรมานอุ้มหายมีทั้งก่อนขณะและก็หลัง กรณีก่อนถ้าเกิดกฎหมายแบบนี้จะทำให้ความยับยั้งชั่งใจของเจ้าหน้าที่จะน้อยลงแต่ขณะเนี่ยยังมีปัญหาเพราะเราต้องรอศาล รอเข้าไปร้องต่อศาลในกระบวนการยุติธรรมก็มีอำนาจที่จะสั่งทันทีได้ดังนั้นจะมอบให้คณะกรรมการใดคณะกรรมการหนึ่งนะครับในการเข้าไปทันทีทันใดถ้าเกิดได้รับเรื่องแจ้งขึ้นไปและระงับทันที สถานีตำรวจใดกระทำแบบนี้ข้าราชการฝ่ายปกครองหรือขนาดอื่นใดที่มีกระทำที่ไม่ดีผมเชื่อว่าข้าราชการส่วนใหญ่ดีนะครับ ที่ทำรับใช้อำนาจโดยไม่ถูกต้องสามารถเข้าไปทันทีแล้วก็ระงับได้ทันทีถ้าขัดขวางก็จะมีความผิดหนักขึ้นยิ่งตรงนี้ครับเป็นสิ่งที่ผมอยากจะเสนอนอกเหนือจากร่างที่เกิดขึ้นในขณะนี้ท่านประธานครับผมยินดีที่กฎหมายฉบับนี้เข้ามาในสภาผู้แทนราษฎรเพราะว่า น้อยครั้งนะครับที่กฎหมายที่ไม่ได้เริ่มโดยรัฐบาลจะได้มีโอกาสเข้ามาแต่นี่เป็นกฎหมายที่เริ่มโดยฝ่ายนิติบัญญัติที่เริ่มโดยฝ่ายของประชาชนและรัฐบาลฝ่ายตามเข้ามาและผมผมให้ความรับรองผมจะให้ผ่านวาระหนึ่งในร่างของคณะกรรมาธิการกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมและเชื่อว่ากรรมาธิการจะช่วยไปขัดเกลาให้ดีในวาระที่สองและจะเป็นกฎหมายที่คุ้มครองสิทธิเสรีภาพอย่างแท้จริงครับท่านประธานครับ